สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาทำไก่ตะเกียบทอดเกลือกันนะคะ เริ่มจากเราก็ซื้อไก่ในส่วนของปีกกลางมานะคะ แล้วเราก็นำมาล้างทำความสะอาดก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาหั่นให้เป็นไก่ตะเกียบกันค่ะ มาล้างทำความสะอาดไก่สักหนึ่งน้ำนะคะ เพราะว่าบางทีมันมีคราบฝุ่นคราบสิ่งสกปรกจากตลาดที่เราซื้อมาค่ะก็ล้างออกให้หมดก่อน นี่นะคะ ส่วนของปีกกลางที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ เราก็จะนำมาแบ่งให้เป็นสองส่วนนะคะ ก็คือสังเกตดูแนวกลางของเขาอะค่ะ แล้วก็หั่นลงไปได้เลย เนี่ยค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนละ แต่บางที่เขาก็จะมีแบบขายหั่นไว้แล้วนะคะ แต่อันนี้ถ้าเราซื้อตามซุปเปอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะไม่มีเราก็นำมาหั่นเองก็ได้ค่ะ แล้วที่สำคัญพอเรานำมาหมักเกลือแบบนี้ค่ะ เกลือมันก็จะซึมเข้าเนื้อไก่ได้ดีกว่าที่จะเป็นไก่ชิ้นใหญ่ๆนะคะ คราวนี้เราก็มาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ซึ่งจะง่ายมากเลยสำหรับเมนูนี้ก็คือไก่ตะเกียบทอดเกลือนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมก็มีแค่เกลือกับพริกไทยป่นเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ไก่ของเรารอบนี้นี่ประมาณแปดขีดนะคะ ก็จะใช้เกลือป่นประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แต่ความเค็มของเกลือเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบได้นะคะ บางคนชอบเค็มน้อยเค็มมากก็สามารถเพิ่มลดปริมาณได้ค่ะ พริกไทยป่นก็ตามชอบเลยนะคะ ชอบหอมๆก็ใส่เยอะหน่อย อันนี้ก็พยายามคลุกเคล้าให้เข้ากันได้ทุกส่วนนะคะ แต่ว่าเออความเค็มเนี่ยมันก็จะเข้าได้ซึมได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าเราตัดปีกไก่เนี่ยเป็นส่วนชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ แต่การหมักเกลือแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ในส่วนของไก่ส่วนอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบใครจะใช้ในส่วนของ ปีกบนปีกกลาง หรือว่าจะใช้แบบทั้งปีกเลยอ่ะก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้คือในส่วนนี้นะคะ ถ้าสมมติใครที่ชอบรสหวานเพื่อที่จะให้มาตัดเค็มเนี่ย จริงๆแล้วก็สามารถใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยได้นะคะ แต่ว่าเวลาเราทอดแต่ถ้าเราทอดนานนะถ้าเกิดว่ามันมีน้ำตาลบางทีมันก็จะ ไหม้เร็วหน่อยค่ะ ก็คืออันนี้ตามชอบเลยละกัน เอาเป็นว่าใครอยากจะใส่น้ำตาลก็ใส่ได้นะคะ ไม่ได้ผิดอะไร หรือถ้าใครที่จะไม่ชอบใส่ก็ตามสูตรนี้เลยก็คือใช้แค่เกลือกับพริกไทยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพักไว้สักสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาทอดกันค่ะ อ่ะนะคะ เมื่อครบสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวเราก็มาทำการทอดกันค่ะ น้ำมันเนี่ยเราจะพยายามใส่ให้ท่วมไก่นะคะ แล้วก็ตอนแรกก็เปิดเป็นไฟแรงไปก่อนนะคะ รอให้น้ำมันเดือดเสร็จแล้วก็ปรับเป็นไฟกลางค่ะ เราก็นำไก่ที่เราหมักไว้นะคะ สิบนาทีนะคะ อันนี้เราจะทอดทีละครึ่งหรือว่าจะทอดหมดเลยก็ได้นะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ ช่วงแรกยังไม่ต้องคนเขานะคะ ปล่อยให้เขาเซ็ตตัวไปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ พอไก่เราสังเกตดูว่าเขาเริ่มเซ็ตตัวนะคะ เราก็คนๆนิดนึงนะคะ กันไม่ให้เขาติดกระทะนะคะ แต่ว่าเวลาทอดไก่สูตรไก่ทอดเกลือเนี่ย ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำมันกระเด็นนะคะ น้ำมันจะไม่ไม่กระเด็นค่ะ ช่วงนี้ก็พยายามเขี่ยๆเขาให้ อ่าโดนความร้อนทั่วถึงนะคะ แต่ไม่ต้องคนตลอดเวลานะคะ คือหมายถึงว่า เอ่อ เขี่ยๆเขาให้กระจายได้รับความร้อนให้ทั่วถึงนะคะ เราจะใช้เวลาทอดนี่ก็ประมาณสิบนาทีนะคะ กว่าไก่จะสุก ก็ทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เน้นว่าเป็นไฟกลางนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นไฟกลางเนี่ยจะทำให้ไก่สุกได้ทั่วถึงกัน แล้วที่สำคัญนะคะ น้ำมันมันจะไม่ไหม้ เราก็สามารถนำน้ำมันเนี้ยกลับไปใช้ต่อได้อีกนะคะ แต่ว่าน้ำมันนี่ก็ไม่ควรจะใช้ใช้ซ้ำหลายครั้งนะคะ เต็มที่ก็สัก สองถึงสาม ครั้งก็ควรจะเปลี่ยนน้ำมันแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไก่ตะเกียบเราก็เริ่มสวยงามได้ที่แล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากให้สีเขาสวยขึ้นกว่านี้สักนิดนึง หรือว่าจะพอแค่นี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตได้เลยว่าไก่เขาจะแยกตัวเป็นชิ้นเล็กลงนะคะ เวลาที่เขาใกล้จะสุกค่ะ เดี๋ยวเราก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ จะเห็นว่าน้ำมันที่ เราใช้ทอดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ดูได้เลยว่าน้ำมันจะยังใสอยู่ อันนี้ก็สามารถทอดซ้ำอีกได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักขึ้นกันค่ะ ตักขึ้นมารอให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไก่ตะเกียบทอดเกลือนะคะ ทำง่ายๆ ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆเลย สามารถจะทานกับข้าวเหนียว หรือว่าจะทานกับข้าวสวย ทานกับข้าวผัดก็อร่อยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ